นี่
เออ
สวัสดีค่ะ
ดีเออเอาซั่น
เฮ็ดคือจั่งไลฟ์สดนี่แหมแม่
ดีเออเอา
สวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีค่ะอาพี่น้องผู้ลางคนก็มาเล่นน้ำมาหาซื้อแต่น้ำอยู่นี่ล่ะบ่มีหยังโอ้ยมึงสิมาฝันให้ไก่กินเอ็มร้อยอิหยังอยู่นี่พุ่นละนาย
เออ
มื้อใดก็มื้อนั้น
ลมไวว้ายแต่ละมือ
เออ ลมว่อยๆเอาบักขามขนมาหานี่เป็นหยังเก่าอยู่ว่าซั่นเออ
คันบ่ ว่าอยู่เป็นคันๆมันคืออิหยัง
แม่นหมดเลยแถบบักขามขน
จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะบักขามขน
บักหมามุ้ย <laughs> อันนี้ อันนี้เครดิตให้อ่าพ่อสุบินเลาว่ามา
เด้
อือ
<laughs>
เลาว่าบักขามแม่นบักขามติลูกพะนะ
บักขาม บักขามมีขน
เออบักขามมีขน
ม้ามุยตัวนั้น
เออ
อุ๊ย
ตำแยโอ้ยสิพอคลิปบ่นี่เอา
พอเราต้องพอ
อัปเดตกันอัปเดต
อัปเดตชีวิต
เออ
ไปเวิร์กพอยต์มาเด้มื้อนี้
เออก็ว่าอยู่มาช้านั่นเห็นแม่น้อยว่าอยู่
ไป
มื้ออื่นไปอีกบ่แม่นติ
บ่ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้อนี้แล้วแล้ว เสร็จวันเดียวอัดให้แล้วมื้อเดียว
แล้วแล้ว เห็นมันว่าคันแล้วคันแล้วคันแล้วมื้อนี้สิได้กลับบ้านนำคันบ่แล้วก็สิได้นั่งเครื่องกลับเลาว่าจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็ได้กลับนำอยู่
จั่งแม่นเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นย้านได้นั่งเครื่องบิน
ไปอัดเพลงหมอดูหมอใจ
เอาติ
หมอดูหมอใจ
ของผู้ใดของอีน้อยน้อยน่ะ
แม่น
ไอ้ยะ
ไปอัดแล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี พร้อม
มื้อเดียวน่ะเร่งเขาติ
ฮะ
คือแล้ว
เรา เราเคย เราไปอัดไกด์มาแล้วรอบนึง เราน่ะร้องเป็นอยู่แล้ว
อะฮะ
อัดยี่สิบนาที
อือฮึ
ร้อง ร้องเพลงน่ะยี่สิบนาที อัดร้องยี่สิบนาที
ขอโทษ
เก่งบ่
เก่ง
ม่วนพร้อม
ปกติแล้วมันเป็น
บักอย่างดีเลย
ตั้งหลายชั่วโมงเดะ
บักอย่างม่วนเลย
ดี
อีหลี
รอชมค่ะ แล้วจะแล้วจะออกวันไหน
ม่วนแรง ไม่เกินเดือนกุมภานี้
ไม่เกินเดือนกุมภาโอ้ยเอฟเฟกต์ข้างหลัง
ฮะ อุบาทว์แรงเด้อ แต่ว่าอยากอยู่
คุณนายเอฟเฟกต์ข้างหลังอ้ายสู
อยากไม่เข้ากล้องนำเรา
พื้นหลังเนี่ย ศูนย์นี่ล่ะสมพออันนั้นบ่หันนั่นไล่ดอกเด้ลงอย่ามันมา
บ่งามติ
เอออย่ามันมามาเปิดดากให้เบิ่ง
อ้าว <laughs> โอ๊ย สะพอเจ้าบ่มีคลิปนำหมู่ล่ะเนาะแม่แก้ม
อีหลีเพราะว่าซุมื้อมันปิดไปมื้อนี้มันบ่ปิดมันไปไสบุ
ถ่ายอยู่นี่นี่ ยังแต่สิอั่นติดลิขสิทธิ์หมู่อยู่นี่ล่ะ
อีหลี
สิได้แบ่งรายได้กันอยู่นี่ล่ะ ติดแต่ลิขสิทธิ์อยู่นี่ล่ะ
แม่น จะว่าลิขสิทธิ์จ้างงาน
อู้บักอย่างดีเลย
เอาแม่
บักอย่างดีอีหลี
กลับขึ้นมา กลับขึ้นมา
ม่วนม่วนแรง
เรื่องเก่าอีกแล้วบ่
ม่วนอีหลีเว้ยบ่คิดว่ามันสิว่าดีปานนี้อีหน่อย
จี จี
ว่าดีดี
ว่าแทบช็อกไม่คาดคิด
แทบช็อกไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
เออไม่คาดฝัน เออ
แบบ
<laughs> ไม่เคยเจอแบบนี้เออ
เพิ่น คำเว้าแบบว่าง่ายๆก็ได้แหม
เออ
แต่ว่าเสียงเราแบบ
จี
เฮ็ดดีดี
เออถ้าฟังพี่น้อง
อีลูกเล่นดีดี
บ่น่าเกินรอค่ะอ่าฮะ
ร้องคู่กับพี่ไลอันนะคะ
โน
เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้ featuring เลยนะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
บ่เคยมีนักร้องชายคนใดได้ร้องคู่กับน้องหญิงเลยพ่อโจนี่บ่นับ
อ่าฮะ
เพราะว่าพ่อโจบ่แม่น
บ่บ่บ่อันนี้บ่บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
เอออันนี้ตัดออก
มีแต่ไปเล่นไปเล่น เอ็ม วี กับพี่เต้าหยอง
อ่า ใช่
แต่ว่าบ่ได้ร้องเพลงคู่กันไง
ส่วนมากมีแต่เล่น เอ็ม วี คู่กันบ่ได้ร้องเพลงบ่ได้
เล่น เอ็ม วีคู่กัน
featuring
อันนี้คือแบบเป็นเพลงเป็นโปรเจกต์
อ่าฮะ
อันนี้คือแบบว่าสุดยอดมากๆ ให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
โอ้ยเริ่มจะสนใจแล้วเนาะพี่น้องรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ซี ตามเบิ่ง
เห็นบ่นั่นแต่ละคนน่ะรอแล้ว
เคยเห็นหมอลำไปเบิ่งหมอดูบ่
เออ
อีน้อยๆไปเบิ่งหมอดูนี่ล่ะเพลงนี่ล่ะหมอดูหมอใจ
เออ หมอดูหมอใจแล้วก็หมอดูหมอเดา
น่ารัก มากๆหมอดูหมอเดาคือเราไม่ใช่ลูก
เออเออ เออ เอาสิ
น่าฮักมากๆเลย ว่าดีอุ้ยว่าดีคักอยากให้มันออกมืออื่นบ่ได้เดี๋ยวนี้อยากอากงูน่ะ
เออ เนาะเนี่ยให้เขาเจ้าเรียบเรียงสักกันแน่ให้เขาเจ้า อันนี้สักกันใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้เซอร์ไพรส์เซอร์หยังเขาต้องมีให้เพิ่นแบบลุ้นระทึกอิหยังแหน่จักหน่อย
อาจารย์เพิ่นย่องเลย ตรงนี้ดีตรงนี้ดี เซอร์ไพรส์บ่หลายอยู่ดีๆอัดเปิดคลิปว่าวันนี้มาอัดเพลงบ่อยแม่มาฮะฮะฮะอัดเพลง
<laughs> เออ
เพลงอะไรเพลงใหม่
เออ
ร้องกับร้องกับผู้ชายใครใคร
เออ เออ
ฮะไลอันไลอัน <laughs> ไหนไหน
ไหนอันไหน
แต่ว่าพ่อแม่แม่ก็คือตามรายการเอ่อไม่หมดหนี้ไงเพิ่นก็เลยรู้จักว่า
อ๋อ
น้องไลอันที่มาจากรายการ
คือใครใช่ไหม
นี่ใช่โอ้บ่แม่นเพิ่นเป็นแชมป์หลายสมัยคือกันบ่ไลอัน
แม่นบ่
แม่น
มันจะได้มาอยู่นี่อีกหรอบ่น้องอยากมาไหมคะ <laughs> น้องอยากมาไหมคะ
เพิ่น ตอนนี้น้องอยู่ค่ายยุ้งข้าว ยุ้งข้าวเรคคอร์ดของพี่หม่ำ
โอ้ของพ่อใหญ่หม่ำ
ค่ายพ่อ แมน
เฮ้ยเดี๋ยวกับดูแลเบิ่งนำกันคือเก่าหั่นล่ะ
ติดตามได้ที่ช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวอีกบ่นานเกินรอ เดี๋ยวถ้าได้วันแล้วเราจะบอกอีกทีนึงว่าเขาสิปล่อยเพลงมือใดแต่ว่าเฮ็ดดีเฮ็ดดีดีแฮง
อ่าฮะ โอ้ยอยากเบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง
ม่วน อีหลี เดี๋ยวจะลง spoil
อือฮึ
ลง เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อน
ใช่ใช่
แล้วคลิปต่อไปก็จะลงบรรยากาศในการแบบเบื้องหลังการถ่ายทำแต่ว่าขอชี้แจงไปก่อนนะคะ
เออ
ว่าพี่หมอนอิงจะไม่ได้เปิดเอ่อเนื้อเพลงทั้งหมด
ใช่ใช่ อือฮึ
ปกติพอโจเพิ่นจะมีแพร่มๆแม่นบ่พอพอแม่เพิ่นก็จะชินว่าเออ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันต้องได้ยินสักประโยคสองประโยค แต่ว่าด้วยความที่เพลงนี้ คณะเราไม่ได้ถือลิขสิทธิ์นะคะ เป็นกรรมสิทธิ์ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะเราก็ต้องให้เกียรติเพิ่นก็ต้องเข้า ใจเพิ่นว่าเพิ่นขออุบไว้ก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วก็อีกบ่นานเกินรอ
อ่า
คันหม้องใดเป็นแบบเพลงเพิ่นอาจจะเอา อ่า รัตนพรวอนแฟนเปิดใส่
เออเออ อะไรอย่างนี้นะคะ
กบกบไป อ่าเบิ่งภาพประกอบ
อ่า ใช่ใช่ใช่
พอให้ได้ เอ่อชื่นอกชื่นใจว่าลูกสาวไปอัดเพลงมามื้อนี้
อ่า
หน้าตาสดใส happy แล้วก็เก่งมากๆเก่งมากเพราะ
ใช่ใช่ใช่
อัดเพลงปกติแต่กี้ไห้เนาะมื้อนี้มี
สิกดดันเด้
แต่หัว
เออ เพราะว่าซุเพลงน่ะนางมีแต่สิกดดันแบบเครียดเนาะย้านเฮ็ดออกมาบ่ดีจั่งซี้แหม
มื้อนี้มีแต่หัว แม่
เออ
มื้อนี้หัวทวนๆอยู่แต่อยากหัว
แต่ว่ามันเป็นสนุกสนานแท้เลย
ม่วน
มันต้องได้
ม่วนแรง
feel นี้สิ นางถึงจะจะจะร่าเริงแจ่มใสใช่ไหม
แล้วก็เป็นเพลงแบบแนวลูกทุ่งสมัยเก่าไหมจ๊ะที่แบบว่า
อ่า
แบบเป็นหยอกล้อกันแบบคล้ายๆ เพลงสมัยก่อน
เออ
เป็นย้อนยุค
อ่าจั่งเช่นว่า อ่า หนุ่มนาข้าวสาวนาเกียจั่งซี้บ่
เออ นกเขากูจูกุ๊กจุกกูนกมันมาดูฮันชูมัน แต่ว่ามันก็บ่ได้โบราณขนาดนั้นเขาก็แบบมันก็เป็นสมัยใหม่อยู่
อ๋อใช่ไหม
มันก็
ภาษาก็สิประมาณว่า อย่า อย่ามาสุดคิงอย่ามาสุดคิงจั่งซี้แหม
เออเออ
เออ ประมาณ feel นี้ล่ะเบิ่งทรงอยู่เดี๋ยวนี้
ประมาณนั้น แต่ว่าม่วน
เออ เออฮึ
ม่วนม่วน
ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามค่ะพี่น้องนะคะ หลายๆคนบ่รู้เดะ
บ่รู้บ่รู้ว่าไปไสก็เลย
ว่านางไปไสอ่าต้องมาดูคลิปนี้นะคะคลิปนี้บ่บ่ได้อันคัดลอกเด้อพี่น้อง
แม่น จ้ะคนละอันเด้นี่คนละกล้องคนละกล้อง
สองกล้องคนละอันนะคะ สองกล้องใส่กันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าลิขสิทธิ์ไง
อ่า
อากะเฮาถ่ายแม่แก้มแม่แก้มถ่ายเฮาเฮาถ่ายกัน
อ่า นี่
เฮาก็หากินนำกัน
นี่ เออ
เฮาก็หากินนำกัน
ช่วยกันทำมาหากินนะคะพี่น้อง สองกล่องสองอย่าง
สองกล้องสองอันซอยกันกะ
ค่ะ
สองนักข่าวสาวดาวยั่วแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพราะว่าบ่มีผู้ใดเป็นเป็นเป็นสองคนเป็นเอง
บอ เออ เป็นเองเป็นบ้าพร้อมอ่า
กะ ขอฝากข่าวด่วนครับทุกคนไว้เพียงส่ำนี้
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต้นเด็ดเป็นหยังมันสิบ่ได้คลิป
เออ
เออ
คอนเทนต์มีอยู่ทุกที่
เฮ็ดเอา
เออเฮ็ดเอา แล้วแต่สิเว้าว่า แต่ว่า
ซื้อชุดมาฝากน้องเบียร์ไหม
อันนี้บ่ อย่าแม่นเนาะมันบ่แม่นอุ๊ย ลืม ขอบคุณย่าจ๋าด้วยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรย่าจ๋าดู
โอ๊ย
ดูคลิปรู้อยู่
ลืม
อีแหม่ ซื้อชุดมาฝากอีเบียร์แหม
สุดบ้านไหน
เอาแม่ว่าเห็นตีเขาเฮ็ดกันน่ะ
ติโอ๊ยเจ้าเนี่ย
เขาเอาอันนี้พัน
โอ๊ยมันยังแต่บ่มีอยู่จะเป็นพันมันเถาะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเบิ้ง สิเปิดให้เบิ้ง เอาอ่า Google อยู่ไส
หายากนิดนึง โอ้ย โอ้ยออกแบบไหนบัดนี้
แน่ใจแล้ว
โอ้ยเศร้าเศร้าบ่ฮิตนำดอกบ่ฮิตนำหมู่ดอก เจ็บ
เพิ่นกำลังฮิตใส่ชุดทั้งในตัวเนาะ
ไม่เอา
ซื้อมาฝากอีเบีย
โอ้ เสี่ยวมาพันมันอีหลีเนี่ย
เดี๋ยวอีหลี
มันสิถอดทันบ่ล่ะ
เอากรรไกรหนีบเลย แม่ก็อย่าพันเต็มตัวสิพันสองชิ้นพันแค่กางเกงกับเสื้อ
เออ
แล้วก็โอเอวโอ้ยลูกเจ้ามี
เหนียวบัดนี้อย่า
คืบเดียวนึง
เหนียวอ่ะไม่เอาโหลดคลิปก่อน
นี่นี่นี่ จ้าพ่อแม่
อ่าแต่เนี่ยมาเล่นสวัสดีค่ะ